สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือพลอยเพิ่งสอบเสร็จนะคะ ก็เลยเพิ่งมีเวลามาทำคลิปนะ สำหรับก่อนหน้านี้พลอยก็ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน การเรียนที่ออสเตรเลียไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็จะเป็นอะไรแบบสบายๆกันบ้างนะคะ วันนี้พลอยจะมารีวิวกระเป๋าที่พลอยเพิ่งซื้อมาให้ดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ฟังก์ชันเป็นยังไง ราคาเท่าไหร่ แล้วเราต้องทำงานเท่าไหร่เราถึงจะซื้อมันได้นะคะ ยังไงก่อนรับชมก็กดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งกระเป๋าที่พลอยจะพูดถึงวันนี้นะคะก็คือรุ่น Saint Laurent Wallet on Chain หรือว่าที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากัน แล้วก็เรียกติดปากกันว่า YSL WOC นะคะ ซึ่งน้องเขา popular มาก วันนี้เราก็จะมาเห่อใบนี้ให้ดูกันนะคะ ค่ะหลังจากออกจากช็อปนะคะ น้องเขาก็จะมาในถุงหน้าตาแบบนี้เลย เนี่ยค่ะซึ่งจะเป็นถุงที่เขียนว่า Saint Laurent แล้วก็มีโลโก้อยู่สองด้านเลยเนาะ แล้วตัวกระเป๋านะคะก็จะมาอยู่ในกล่องหน้าตาแบบนี้ เนี่ยนะคะมาเรามาแกะกล่องกันดีกว่าเนาะ เราก็เอาเชือกออกนะคะ อ่ะ และนี่ในกล่องนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ มีการ์ดมาให้ แล้วก็ตัวกระเป๋าจะอยู่ในถุงผ้าอย่างนี้นะคะ มาเรามาทักทายลูกสาวเรากันดีกว่า ค่ะนี่นะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของลูกสาวเรานะคะ โดยที่ตัวสายเนี่ยเขาจะหุ้มมาให้แบบนี้เนาะ ก็คือเพื่อเป็นการถนอมสินค้านะคะ Wallet on Chain ใบเนี้ยที่พลอยซื้อมาเนี่ยเป็นไซส์ เก้า นิ้วนะคะ ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ความกว้าง หนึ่งจุดห้า นิ้ว ความสูงอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว แล้วก็ความยาวอยู่ที่ เก้า นิ้วนะคะ ความยาวของสายสะพายเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ ซึ่งจริงๆของ YSL เนี่ยเขา Wallet on Chain อ่ะเขาจะมีอีกไซส์หนึ่งด้วยนะ อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านี้นิดนึง ค่ะใบนี้จะเป็นหนังสีดำนะคะ แล้วก็ฮาร์ดแวร์สีทอง ก็จะเห็นว่ามีโลโก้สีทอง แล้วก็สายสะพายสีทองนะคะ ซึ่งจริงๆรุ่นนี้เขามีหลายสีมากเลยไม่ได้มีแค่สีดำนะ แต่สีนี้คือฮิตสุด มันมีพวกสีขาว สีครีม สีคาราเมลอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ว่าตัวพลอยเนี่ยเอาสีดำมาเพราะรู้สึกว่ามัน match ง่ายกับหลายลุคดี แล้วก็เราเป็นคนเลอะเทอะเอาสีอ่อนมาก็คือบอกได้เลย วัสดุนะคะเป็น calfskin นะคะ หรือว่าหนังลูกวัวที่ปั๊มลายเม็ดคาเวียร์ก็จะเห็นว่ามันเป็นจุดๆๆๆนี้เนาะ ซึ่งก็จากที่ดูวัสดุก็รู้สึกว่ามันแข็งแรงทนไม้ทนมือดีนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันดีกว่านะคะ วิธีเปิดที่ เอส เอ ที่ช็อปแนะนำมานะคะ คือให้ใช้สองนิ้วเราอะเปิดจากตรงนี้ นี่นะคะ เพราะว่าเห็นว่าตัวที่ล็อกกระเป๋าอยู่เนี่ยมันเป็นตัวเขาเรียกอะไรอะกระดุมกริปนั่นแหละมันจะ ต้องใช้แรงในการเปิดค่อนข้างมากอะค่ะ คือถ้าสมมติว่าเราเปิดจากทางมุมใช่ไหม เราเปิดบ่อยๆ เปิดรีบๆอะมันจะหัก มันจะงอขึ้นมา มันจะเกมเอานะ ทีนี้มาดูฟังก์ชันข้างในกันนะคะ ด้วยความที่ใบนี้เป็น wallet on chain ใช่ไหม เราก็สามารถใช้ใบนี้แทนกระเป๋าตังค์ได้เลย เพราะว่าข้างในเนี่ยเขาจะให้ช่องใส่การ์ดมาแล้ว เนี่ยจะให้มาทั้งหมด สิบ สล็อตนะคะ ซึ่งพลอยมองว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะ ตัวพลอยเนี่ยอยู่ออสเตรเลียใช่ไหมทุกอย่างอ่ะเราจะใช้เป็นบัตรในการ tap หมดเลย แทบจะไม่ต้องพกเงินสดแล้วอะเพราะฉะนั้นพลอยมองว่าใบนี้คือแบบโคตรสะดวกกับพลอยเลยอะคือพกแค่ใบนี้แล้วก็ยัดยัดยัดบัตรไปก็ออกนอกบ้านได้แล้ว นี่นะคะ แล้วตรงกลางเนี่ยก็จะมีช่องซิปอยู่นะคะ เอาไว้ให้เราใส่พวกของสำคัญได้อาจจะเป็นพวกแบบพาสปอร์ตหรือว่ามือถือนะคะ ซึ่งใบเนี้ยก็สามารถใส่ iPhone สิบสาม Pro Max ลงไปได้เลยนะคะ แล้วทางด้านข้างเนี่ยด้านข้างก็จะมีช่องอยู่สองช่องเอาไว้ให้แบบสาวๆใส่พวกสารพัดของกุ๊กกิ๊กอะไรลงไปได้
สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
อ่ะเดี๋ยวพลอยจะลองใส่ให้ดู ใส่ลงไป แล้วเราจะมาดูความอ้วนของลูกสาวเรากัน นี่นะคะหลังจากใส่ไปก็คืออ้วนอยู่แค่ประมาณนี้ ซึ่งพลอยรู้สึกว่าสาวๆบางคนอาจจะต้องใส่แบบพวกตลับแป้งหรืออะไรอีกนิดๆหน่อยๆซึ่งพลอยว่าน้องเขาเอาอยู่ค่ะ ซึ่งถือว่าจุมากนะคะสำหรับกระเป๋าไซส์นี้ ถัดมานะคะเป็นเรื่องของการสะพายนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่พลอยชอบที่สุดของกระเป๋ารุ่นนี้เลย เพราะว่าพลอยรู้สึกว่ามัน adjust ได้ มันสามารถสะพายได้หลายแบบหลายลุคดี เดี๋ยวพลอยจะมาสะพายให้ดูนะคะ ว่ามันสามารถสะพายแบบไหนได้บ้าง
เรามาเริ่มกันที่แบบแรกเลยนะคะ แบบแรกคือการสะพายแบบ cross body นะคะ เป็นแบบที่เบสิกที่สุด ตัวพลอยสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เมื่อสะพาย cross body แล้วความยาวกระเป๋าจะอยู่ในระดับบนสะโพกพอดีกำลังสวยเลย แบบที่สอง พลอยจะทำการเปิดฝากระเป๋า ไขว้สายทั้งสองด้านสลับกัน ปิดกระเป๋า และคราวนี้ก็จะนำมาสะพายเป็น shoulder bag ได้เลยค่ะ และแบบสุดท้ายง่ายมากๆ แค่เพียงเอาสายทั้งหมดซุกเก็บไว้ในกระเป๋า แค่นี้ก็จะได้คลัชมาอีกใบสามารถถือออกงานได้สบายๆเลยค่ะ
และค่าตัวน้องนะคะก็อยู่ที่ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ออสเตรเลียนดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ถูกกว่าที่ไทยอย่างมีนัยยะสำคัญอะไรนะ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ออสเตรเลียค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ชั่วโมงละ ยี่สิบ ออสเตรเลียนดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดจาก rate ค่าแรงขั้นต่ำเราต้องทำงาน หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ชั่วโมง หรือถ้าทำงานวันละ แปด ชั่วโมง ก็คิดเป็น สิบสี่ วันเราถึงจะซื้อเจ้าน้องใบนี้ได้นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวกระเป๋าให้ดูฟังก์ชันดูอะไรต่างๆ แล้วก็มีการเปรียบเทียบระหว่างค่าแรงขั้นต่ำแล้วก็ราคาสินค้าแบรนด์เนมนะคะ เพื่อให้เห็นภาพว่าค่าแรงขั้นต่ำของออสเตรเลียเนี่ยก็สามารถ afford สินค้าราคานี้ได้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือมีอะไรจะแนะนำก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปละค่ะ ทุกคน Have a good one ค่ะ